สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาทุกท่านไปเที่ยวชมสถานที่ท่องเที่ยวในจังหวัดเชียงราย ซึ่งเป็นจังหวัดที่อยู่เหนือสุดของประเทศไทย ไปกันเลยค่ะ
ก่อนอื่นจะพาท่านไปรู้จักกับอนุสาวรีย์พ่อขุนเมงรายมหาราช ซึ่งเป็นที่เคารพสักการะของคนจังหวัดเชียงรายมาช้านาน เราจะพาท่านไปกราบไหว้และขอพร หลังจากนั้นเราจะพามารู้จักกับวัดร่องขุ่น ซึ่งเป็นวัดที่ศิลปินคนดังของประเทศไทย คืออาจารย์เฉลิมชัยโฆษิตพิพัฒน์เป็นผู้สร้าง ซึ่งเป็นทางผ่านก่อนจะเข้าถึงตัวเมืองเชียงราย ไม่ว่าท่านจะเดินทางมาจากจังหวัดเชียงใหม่ หรือพะเยาก็ตาม วัดร่องขุ่นเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่มีคนมาเที่ยวมากเป็นอันดับต้นๆ หลังจากแวะชมวัดร่องขุ่นแล้ว เราจะพาท่านไปวัดพระแก้ว ซึ่งอยู่ในตัวเมืองเชียงราย เป็นวัดประจำจังหวัดเชียงราย ทุกวันเสาร์เราจะไปรำวงย้อนยุคที่ถนนคนเดินเทศบาลนครเชียงราย เพื่อแวะชมสินค้าหัตถกรรม และอาหารพื้นเมืองของจังหวัดเชียงราย ต่อไปเราจะไปรู้จักกับภูชีฟ้า ภูชีฟ้าอยู่อำเภอเทิง นักท่องเที่ยวจะนิยมไปเที่ยวในฤดูหนาว เพื่อสัมผัสอากาศเย็น ในบางปีจะพบกับแม่คะนิ้ง หรือที่เรียกกันว่า น้ำค้าง น้ำค้างแข็งบนยอดหญ้า ในตอนเช้าของฤดูหนาวจะมีทะเลหมอก ซึ่งนักท่องเที่ยวจะรอชมและถ่ายภาพบรรยากาศในตอนเช้าไว้ค่ะ วันนี้เราจะพาท่านไปเที่ยวดอยแม่สลอง หมู่บ้านสันติคีรี ตำบลแม่สลองนอก อำเภอแม่ฟ้าหลวง เป็นภูเขาสูงชมความเป็นอยู่ของชาวเขาเผ่าต่างๆ ชมวิวทิวทัศน์ที่สวยงาม กลับลงจากแม่สลองแล้วเราจะไปเที่ยวที่ดอยตุง ชมสวนดอกไม้ที่สวยสดงดงาม ซึ่งจะมีในทุกฤดูกาล สุดท้ายเราจะไปเที่ยวแม่สาย อยู่เหนือสุดของประเทศไทย ซึ่งบางคนจะข้ามไปประเทศพม่าก็ได้ กลับจากพม่าซื้อของฝากจากแม่สายติดไม้ติดมือในราคาที่ไม่แพง ขอให้ทุกท่านเดินทางกลับโดยสวัสดิภาพ สวัสดีค่ะ